สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ อยู่กับยุยในเกม Hyperdimension Neptunia Re;Birth1 นะคะ ใน part ที่ 5 จาก part ที่แล้วใช่ไหมยุยไปเก็บเลเวลมาด้วย ตอนนี้ IF นี่ก็ เลเวล 9 เนปจูนเลเวล 9 คอปป้าก็เลเวล 9 นะคะ รู้สึกว่า ยุยจะให้คอปป้านี่ไปอยู่แนวหลัง เราต้องเอาคอปป้าออกมาก่อน แล้วเราจะเปลี่ยนตัวจากเนปจูนเป็น leader ใช่ไหม เราจะเปลี่ยน IF เป็นหัวหน้าแทน โอเค รู้สึกว่าไอ้ใส่ข้างหลังเนี่ย เราจะสามารถใช้ท่า เพิ่มขึ้นมาได้ โดยการ เราเข้าไปที่ Combo Skill แล้วกด แล้วมันจะมีไอ้ตัวเลือกข้างล่างนะคะ นี่มันจะเป็นเหมือน พอเราโจมตีไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะมีไอ้ท่านี้หลอด ถ้าหลอด EXD ได้เต็มนะคะ เราจะได้ใช้ท่านี้เพิ่ม ก็เป็นท่าภาษาเป็นการเพิ่ม ลิลลี่แรง นี่จะเป็นการเพิ่ม ระดับความสัมพันธ์ของตัวละครเรา โอเค แต่ตอนนี้เรายังไม่ต้องใช้ เราต้องใช้คอมป้ามาฮิว เข้าผิด เราต้องเอาคอปป้าออกมาก่อน แล้วก็เป็นพวกแชร์นะคะ ยุยไปทำ quest เก็บเงินซื้อเครื่องประดับใส่ให้ตัวละครก็ใส่ไปแล้วเรียบร้อย นี่ โอเค แต่อาวุธยังไม่ได้เปลี่ยนนะ รู้สึกว่าอาวุธยังไม่ได้มีขาย เดี๋ยวเราไป เดินเนื้อเรื่องกันต่อเลยดีกว่า เข้าไปที่อีเวนต์ เดี๋ยว ขอเก็บพวกนี้ก่อน อีเวนต์นี้รู้สึกว่ามันจะเป็นการให้ดิสมานะ เป็นการปลดล็อก เหมือน ความสามารถพิเศษของตัวละครเราก็จะมีไอ้ดิสตรงนี้เพิ่มขึ้นมา เรากดเข้าดิสไป เรามาดูว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นความสามารถอะไรยุ้ยก็ไม่รู้ อันนี้รู้สึกว่าป้องกัน เลเวล1 อันนี้ก็ป้องกันเลเวล1ป้องกันจากไอ้ตัวสลามหรือเปล่าตัวนี้ อะไรก็ไม่รู้เราใส่ๆไปก่อนละกัน อันนี้มันเป็นเลเวล2 แต่ก็จะใส่เลเวล1ได้เหมือนกัน อันนี้ EXP แชร์เพิ่มขึ้น น่าสนใจ Critical Rate อาจจะติดคีมากขึ้น Add Skill เอาเป็นใส่เป็น EXP ไปก่อนละกันนะคะ แล้วก็กด เย่ นี่เราก็ได้ดิสมาใส่แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ให้ เนปจูนแล้วกัน เนปจูนเอาดิสไป โอเค ทีนี้เนปจูนก็จะได้ XP มากขึ้นนะคะ กว่าเดิม ต่อมาเราไป Last Station เดินเนื้อเรื่องกันต่อ ไปที่บาซิคอม ขอโทษนะคะ
ブラックハート様に会いに来たんですけど、
มาพบท่าน
ブラックハート様いますか？
แบ็คฮาร์ดนะคะ ท่านแบ็คฮาร์ดอยู่หรือเปล่า
誰だ貴様らは。
แกเป็นใครน่ะ
あいにくここは子供が遊びに来るような場所ではない。帰れ帰れ。
ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่เด็กๆจะมาเล่นกันนะ กลับไปได้แล้ว
せっかくブラックハート様に会いにわざわざ来たのに。
เฮ้ อ อุตส่าห์เดินทางมาเพื่อมาเจอท่านแบ็คฮาร์ดแท้ๆเลยขี้งก
ネプネプの記憶を取り戻すのに、
เพื่อที่จะให้
どうしても女神さんに聞きたいことがあるです。
ความทรงจำของเนปเนปกลับมา ยังไงก็ต้องพบท่าน
お願いしますです。
แบ็คฮาร์ดให้ได้ ขอร้องละค่ะ
あ、
ฝนตกอ่ะ
もしかして、誰だ貴様らはって聞かれたってことは、名前さえ言えば会わせてくれたりするのかな。
เอ๊ะ เขาอาจจะยังไม่รู้ชื่อของเรางั้นแนะนำตัวก่อนไหม
だったら
ถ้างั้นแล้วก็ฉันชื่อเนปจูน
私ネプテューヌで、こっちはコンパと
อันนี้ชื่อคอมป้า
アイちゃん。
แล้วก็ไอจังน่ะ
たとえ名乗ろうが、どんな事情があろうが関係ない。仕事の邪魔だ。
หยุดโวยวายได้แล้ว
さっさと出ていけ。
มันเกะกะการทำงานนะ ออกไปได้แล้ว
教会ってずいぶん不親切なのね。
โบสถ์ที่นี่เนี่ยเสียมารยาทจังเลยนะ
女神様に仕えるあなたたちがそんなんじゃ、ブラックハート様も大したことないんじゃない？
เทพธิดาเนี่ยไม่ได้สั่งสอนนายเลยหรือไง
何とでも言え。
จะพูดอะไรก็ช่าง
たかが女神をどう言われようが、痛くも痒くもないわ。
ยังไงเราก็ไม่ให้พบแบ็คฮาร์ดหรอก
少しくらい会わせてくれたっていいじゃん。こんなに可愛い女の子がお願いしてるんだからさ。ちょっとだけ
ให้สาวน้อยน่ารัก สาวน้อยน่ารักกำลังขอร้องอยู่แท้ๆ
いいじゃん。
ให้เข้าไปพบหน่อยก็ได้นี่นะ
ここは一度戻りましょう。
เนปโกะอยู่ที่นี่ไปก็เปล่าประโยชน์
とこれ以上は時間の無駄よ。
เราไปกันเถอะ
なんでさ、愛ちゃんがそれで諦めちゃっていいの？
ทำไมล่ะ ไอจังยอมแพ้งี้จะดีเหรอ
諦めたらこれで試合終了だよ。いいから、
ช่างมันเถอะ
さっさと帰るわよ。
ช่างเถอะน่า ไปกันได้แล้ว
これでとどめよ。
ตอนนี้ก็ครั้งสุดท้ายแล้ว
まあ、所詮は雑魚ね。女神であるこの私に盾つこうなんて100年早いわ。
กล้ามากเลยนะที่มาต่อกรกับฉันน่ะ มันยังเร็วไป100 ปี
まさか少し見ないうちに下界がモンスターだらけになっているとはね。
เฮ้ยไม่คิดว่าพวก monster เนี่ยจะเข้ามาอยู่ในเมืองเลยนะ
とりあえずこの辺りのモンスターは一掃したし、
ยังไงก็เถอะ เราจัดการ monster แถวนี้เรียบร้อยแล้ว
教会に帰ろうかしら。
กลับไปที่โบสถ์ดีกว่า
さて、どうして私が今下界、ラステーションにいるか教えてあげるわ。
เอาเถอะ ถ้าไม่รู้ว่าฉันลงมาที่ Last Station ทำไมจะบอกให้รู้
天界からネプテューヌが落ちた後も、
หลังจากที่เนปจูน
残った私たち3人は
ตกลงมา
戦い続けていた。
พลังของพวกเราทั้ง3คน
けど、私は少しずつ自分の力が落ちていくのを感じたの。
ก็ค่อยๆลดลง
私たち女神の力の源は
พวกเราเหล่าเทพธิดา
人々の信仰心、シェアの力。それが下がるということは、下界で何かがあった証。
พวกเราเหล่าเทพธิดาเหมือนแชร์ของเหล่าเทพธิดาเนี่ยจะลดลง
悔しいけど、あのまま戦い続けていれば、次に負けるのは私に違いなかったわ。
ถึงจะเจ็บใจก็เถอะ การต่อสู้ของเราก็เริ่มขึ้นแล้วก็
だから私は
หลังจากที่เนปจูนตกลงมาพวกเราก็
戦いをやめ、シェアが低下した原因を探るために、
ตกลงมา
急いで下界を降りてラステーションに戻ってきた。
พร้อมๆกัน
けど、久しぶりに教会に戻ってみると、
แต่ว่า
大陸での女神信仰なんてものがほとんどなくなっていたわ。
เหมือนลงมาหาสาเหตุเกี่ยวกับ
そして、その原因を独自に調べてみたら、
แชร์ที่ลดลงนะคะทำให้
アブニールという大企業が実質ラステーションを支配していたことが分かったの。
พลังของเทพธิดาเนี่ยลดลง ก็เลยอยู่บนนั้นไม่ได้หรือเปล่า เพราะมันต้องใช้แชร์มหาศาลไง ตอนลงมานี่โหแชร์นี่ต่ำสุด
私が長い間降りてこなかったせいもあり、結果、信仰は女神の私ではなく、アブニールに向いていたわ。
ฉันต่อสู้แล้วเหมือนว่ามีบริษัทอเวนิวเนี่ยเข้ามา
けど、アブニールの影響力はそれだけではなかったわ。アブニールは教会から女神派の人間を追い出し、今は送り込まれてきたアブニール派の人間だらけになっていた。
อเวนิวเนี่ยรู้สึกว่าจะ เอาความเชื่อถือจากคนเนี่ย ไปจากเหล่าเทพธิดา
そのせいで私は、教会に軽く軟禁状態。で、隙を見て教会を抜け出しては、こうしてラステーションの治安維持に努め。
ก็เลยต้องทำให้ โนวาเนี่ย มารับ quest ต่างๆ เพื่อที่จะเอาความเชื่อถือของ คนเนี่ยกลับคืนมาสู่เทพธิดานะคะ
はあ、教会か。正直帰りたくないのよね。
ไม่อยากจะกลับไปที่โบสถ์นั่นเลยนะ
ああ、もう頭くるなあ。あの教会の人もだけど、愛ちゃんも愛ちゃんだよ。どうして引き下がっちゃうの？
โธ่ โบสถ์นั่นเพราะว่าทำไมไอจังเนี่ยต้องให้พวกเราออกมาด้วยล่ะ
気づかなかったの？
ไม่สังเกตหรือไง
あいつ、女神様に仕える身でありながら、女神様を呼び捨てにしていたわ。
พวกนั้นเนี่ย เรียกเทพธิดาเฉยๆเลยนะ เรียกชื่อ
確かに、言われてみればあの人、
แต่ว่าไปก็
女神さんを呼び捨てにしてたです。
เหมือนจะเรียก
呼び捨てにするなんて
ชื่อเทพธิดา
絶対におかしい
อย่างเดียวเลยนะ ยังไงมันก็แปลกไปหน่อยนะ
どうして？実は超仲良くて
ใช่เมื่อกี้เหมือนว่าไอ้คนที่อยู่ในโบสถ์มันเรียกแบ็คฮาร์ทเฉยๆนะคะ
お互いを呼び捨てる超面白い関係って可能性はない
มันขึ้นมา
ネプコは知らないと思うけど、
เนปโกะไม่รู้ก็เถอะ
普通なら自国の女神様を呼び捨てにするなんてありえないわ。
แต่ว่าไม่มีทางที่คนธรรมดาเนี่ย จะเรียกชื่อเทพธิดาออกมา ตรงๆอย่างนั้นหรอก
プラネテューヌの教会で会った人を覚えてる？
อย่างที่โบสถ์พาเนปจูนไง
性格はちょっとあれだったけど、普通はたとえ女神様がその場にいなくても、
ยังไงคนธรรมดาก็ไม่มีทางเรียกออกมาอย่างนั้นแน่นอน
あの人みたいに権威この国ではたかが女神扱い。絶対おかしいわ。
ยังไงโบสถ์ที่เนี่ยมันแปลกไปแล้วนะ
愛ちゃんは私たちと会うまでは世界を旅していたですよね。
ไอจังเดินทาง
何か知らないんですか？
ไปทั่วโลกสินะ แล้วรู้ไหมว่ามันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
ごめんなさい、コンパ。
ขอโทษนะคอมป้า
最近はずっとプラネテューヌにいたし、ここに来たのだって数年ぶりだから、あまり詳しくないのよ。
ฉันน่ะส่วนมากจะอยู่ในพาเนปจูนน่ะนะที่อื่นไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่
旅人キャラなのにいざという時に頼りないな、
นึกว่าจะเป็นนักผจญภัยที่สุดยอดซะอีก
愛ちゃんは。
ไอจังน่ะ
けど安
แต่ว่า
心して、
ไม่ต้องห่วงนะ
そんなことで無視するほどブラックなパーティーじゃないから。
ถึงเธอจะไม่รอบรู้แต่ฉันก็ไม่เตะเธอออก
たとえレベルが低くてもラスボスどころか次回作までずーっと一緒だよ。
ยังไงพวกเราก็ต้องอยู่ด้วยกันตลอดไปอะนะ
悪かったわね、頼りなくて。
ขอโทษด้วยนะที่พึ่งพาไม่ได้แหละ
てか、記憶喪失のあんたにだけは言われたくないわよ。
แต่ว่านะ ฉันน่ะ ไม่อยากจะให้คนที่สูญเสียความทรงจำอย่างเธอมาว่าหรอก
ごめんごめ
<laughs> ขอโทษ ขอโทษ
まったく。とりあえず話を戻すわね。
ยังไงก็เถอะ
これからクエストを受けようと思うんだけど、どう？
เราก็ไปทำ quest กันดีกว่านะ
ん。クエストなんて受けてどうするの？
ทำ quest เหรอ
まだまだお金はたくさんあるよ。
หาเงินหรือไง ความจริงเรายังมีเงินอยู่เยอะเลยนะ
もしかして
หรือว่า
私とコンパに内緒でこっそり使い込んじゃったとか？
เอาเงินไปใช้โดยที่ไม่บอกฉันกับคอมป้างั้นเหรอ
別にロギンが心細くなったわけでもなければ、ネプコみたいにこっそりプリンを買い食いしているわけじゃないわ。
ไม่ใช่ เราไม่ได้อยากจะ หาเงินจาก quest หรอกนะ แต่ว่าฉันรู้นะว่าเนปโกะน่ะ เอาเงิน ที่ได้น่ะ ไปซื้อพุดดิ้ง
バレてたの？
ความแตกแล้วงั้นเหรอ
バレバレよ。
แตกอยู่แล้วล่ะน่ะ
もしかして気づかないと思ってたの？
คิดว่าฉันจะไม่สังเกตหรือไง
うん。話は戻るけど思い出してみて。プラネテューヌではエネミーディスクがあった場所に鍵のかけらもあったのよ。
<laughs> แอบเอาเงินไปซื้อพุดดิ้ง จำได้ไหมไอ้พวก monster ที่ออกมาจาก disc ในพาเนปจูนอะแล้วก็ใส่กุญแจในพาเนปจูน
ならラステーションもその可能性があるって思わない？
ฉันคิดว่า ที่ลาสเตชันก็น่าจะมีเหมือนกันนะ เธอไม่คิดงั้นเหรอ
さすが愛ちゃん。
อ๋อสมแล้วที่เป็นไอจัง
さっき頼りないとか言ったけど前言撤回。
เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะ
おめえ挽回だね。
ที่ว่าเธอเป็นพวก ไม่ได้เรื่อง เป็นนักผจญภัยที่ไม่ได้เรื่อง
ネプネプ。
เน็บเน็บ
それ、いろいろ間違ってるです。
รู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างมันจะผิดไปนะ
そして、仕事知らずです。ああ、きっとあの人です。
เอ๊ะ ต้องเป็นเธอคนนั้นแน่นอนเลย
モンスターを倒してほしいっていう社長さん
ที่ว่าจ้างเราให้ไปจัดการ monster น่ะ โอ้ยฝนตก
を。なんか一回り小さいよ。社長さんっていうくらいだから、
เอ๊ะ เด็กคนนั้นน่ะเหรอ
もっと風格のあるがっちりした人じゃないの？
นึกว่าจะเป็นคุณลุง ตัวใหญ่ๆซะอีกที่เป็นซานโจเป็นหัวหน้าเป็นอะไรประมาณนี้นะ
あ、気づいたです。
เจ้าของ
顔をしかめたです。
เอ๊ะ เธอเดินมาแล้วแหละ
向こうの人も、もしかしたらこっちと同じ気分かもね。
เธอเดินมาทางนี้ก็คงจะใช่นะ
もしかして仕事を受けてくれた女の子3 人組っていうのは
หรือว่าพวกเธอนี่ มารับงานงั้นเหรอ
お前らって本当に大丈夫なのかよ。
จะไม่เป็นไรจริงๆเหรอเนี่ย
見かけによらないのはお互い様よ。私は IF。
ไม่เป็นไรหรอกนะ
で、後ろの二人がコンパとネプテューヌよ。
ฉันชื่อ IF แล้วนี่คอมป้า แล้วนั่นก็เนปจูน
まあ確かにそりゃお互い様だな。この町でパッセっていう小さな工場の社長をやってる。
ฉันชื่อชิอัน ชิอัน เป็น ทำงานอยู่ที่โรงงาน
立ち話もなんだし、詳しい話はうちでしようか。
เราไปคุยกันที่อื่นเถอะนะ ตามฉันมา
あなた、さっき工場の社長って言ってなかった？
เห็นบอกเมื่อกี้บอกทำงานที่โรงงานไม่ใช่เหรอแล้วนี่มัน
ここ、誰がどう見ても食堂よ。
ร้านอาหารชัด
うちは実家が食堂なんだ。工場はここの隣。
ๆ ฉันทำงานที่โรงงานนะ
話をするならお前らも機械と油だらけの場所よりこっちの方がいいだろう。
แต่ฉันว่า
まあ好きなところに座ってくれよ。
เราคุยกันที่นี่มันน่าจะ ดีกว่านะ
じゃあ、私カウンター席取った。それにしても、
แล้วจะว่าไป
実家が食堂なんていいよね。パフェでもプリンでも何でも頼み放題なんだよね。
ทำงานในร้านอาหารแบบนี้ก็สามารถสั่งพุดดิ้งมากินได้เลยนะ
自分の家で頼み放題しても仕方ないだろ
สั่งมากินเองมันก็ไม่ได้กำไรสิ
う。それに工場の稼ぎだけじゃ苦しいから、母さんがここを片手間でやってくれてるんだ。
อีกอย่าง
ただで贅沢はできないよ。
ทำงานที่โรงงานแล้วก็ทำงานที่ร้านอาหารด้วยเหรอ คุณแม่ใช่ไหมครอบครัว
それで早速だけど、仕事の詳しい話を聞かせてくれないかしら。
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะ ว่าแต่เรามาคุยกันเรื่องงานดีกว่านะ
ああ、単刀直入に言うと、あんたたちには交易路のモンスターをどうにかしてほしいんだ。
อ๋อถ้าเรื่องงานแล้วก็ฉันอยากจะให้พวกเธอเนี่ยไปจัดการพวก monster ซะหน่อยนะ
少し前まではモンスターなんていない安全な交易路だったんだが、
รู้สึกว่า เดี๋ยวนี้จะมีพวก monster เนี่ย
最近モンスターが出るようになっちまってさ。
แปลกไปแล้วก็เหมือนจะดุร้ายมากขึ้น
そのせいで、せっかく作った商品の流通が滞っているんだ。
เพราะอย่างนั้นแหละ อยากให้พวกเธอช่วยหน่อยนะ
ビンゴね。いいわ。その依頼、確かに受けたわ。
บิงโกสินะ ทีนี้เราก็ พวกเรารับงานนี้แล้วกัน
助かる。ただでさえアブニールのせいでこっちは景気が悪いっていうのに、それにモンスターまで加わってたまったもんじゃなかったんだ。
ช่วยได้มากเลย งั้นก็ฝากด้วยนะ
シアンさん、シアンさん。
ชิอานซัง ชิอานซัง
その、アブニールって何ですか？
ว่าแต่ อาเวเนียนี่มัน อะไรเหรอ
なんだお前ら、アブニールも知らないのか？
อะไรกัน พวกเธอนี่ไม่รู้จักอาเวเนียเหรอ
はいです。ラステーションには今日来たばかりなので、
ใช่ค่ะ เราเพิ่งมาลาสเตชันวันนี้เอง
何もわからないのです。
ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยน่ะ
アブニールっていうのは
อาเวเนียเนี่ย
実質上このラステーションを支配している大企業だ。
กำลังควบคุมลาสเตชันอยู่ตอนนี้
家電から武器や兵器まで何でも作って、その製品ラインナップの多さと低価格でほぼ市場を独占していると言っても過言じゃないんだ。
ทำพวกอาวุธ อะไรเพื่อควบคุม
おかげでこっちの商品は種類も価格もアブニールに負けて物は売れないし。
เมือง ไม่ว่าบริษัทไหนๆเนี่ยก็จะถูก เจ้าอเวนิวเนี่ย เหมือนเป็นคู่แข่งทางการค้าแล้วแบบว่าไม่มีใคร ไปนี่แล้วก็เหมือนจะปิดการค้าไปในหลายๆบริษัท
下請けをさせてくれるわけでもないしで、今月に入ってから知り合いの工場も何軒潰れたことか。
หลายบริษัทเนี่ยสู้มันไม่ได้ก็เลยต้องปิดตัวลง
ひどいです。
โหดร้ายจังเลยนะ
独占禁止法違反です。女神様に相談はしたの？
ทำไมไม่ให้ท่านเทพธิดาช่วยล่ะ
こんな状況、よほどのことがない限り女神様が放っておくなんて考えられないわ。
町工場の仲間連中で何度も相談しようとはしたさ。けど、ブラックハート様の不在期間が長すぎたんだ。
รู้สึกว่าไอ้บริษัทเนี่ยมันอยู่มายาวนานแล้วเหมือนท่านถึงท่านแบ็คฮาร์สจะกลับมาแล้วก็เถอะ
教会の表向きはブラックハート様を信仰しているように見えるが、中身はアブニールに乗っ取られていると言っても過言じゃないね。
ถึงท่านเทพธิดากลับมาแล้วก็เถอะแต่ว่าไอ้อเวเนียเนี่ยมันเอาความเชื่อถือของประชาชนเนี่ยออกห่างไปแล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้
せっかくブラックハート様が天界から戻ってきてくれたっていうのに、アブニールは私たちにはブラックハート様に会わせてくれないどころか、顔すら見せてくれないんだ。
พวกอเวเนียเนี่ยก็ไม่ยอมให้พวกเราเนี่ย เข้าหาท่านแบ็คฮาร์ดเลย
アブニールは悪い会社なんだね。
อเวเนียเนี่ย
シアンも町の人も
เป็นคนที่ไม่ดีสินะ
それで困ってるんでしょ？
悪いなんてもんじゃない。
ไม่ใช่แค่คนไม่ดีหรอกนะเป็นปีศาจเลยต่างหาก
化け物みたいな会社さ。
なるほど。ラステーションはそういう事情を抱えていたわけね。
นะอย่างนี้นี่เอง ทีนี้เราก็เข้าใจ
それなら、さっきの教会でのこともうなずけるわ。
ไอ้พวกคนที่โบสถ์นั่นแล้วล่ะนะ
教会がそんな状況じゃ、女神さんに会うことなんてできそうにないですね。
อย่างนี้พวกเราก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะ
ならさ、ラステーションの女神様、ブラックバード様だっけ？その人の住んでいるところに直接乗り込んで話を聞いてもらおうよ。
งั้นเราก็แอบเข้าไปหาท่านแบ็คฮาร์ดเลยก็ได้ดีนะ
私たちも鍵のかけらの情報が手に入って、シアンもお願いを聞いてもらえて、きっと2倍お得だよ。
ไป ถามแล้วก็ เรื่องเสกของกุญแจแล้วก็ช่วยงานของชีอานไปในตัวด้วยเลยเป็นไง
さすがネプネプ、いい案だと思うんです。早速今夜にでも
สมแล้วที่เป็นเน็บเน็บ นี้เราก็บุกไปที่ห้องท่านแบ็คฮาร์ดกันเถอะ
ブラックバード様のお部
ブラックバード様じゃなくて、ブラックハート様な。
เรียกผิดอีกแล้วล่ะ
けど、ブラックハート様が普段いる部屋がわからないんじゃ、
แต่ว่า
探している間に捕まるのが関の山だと思うぞ。
ทุกเธอไม่รู้ว่าห้องของท่านแบ็คฮาร์ดอยู่ไหนไม่ใช่เหรอ เราอาจจะโดนพวกทหารเนี่ยหยุดไว้ก่อนก็ได้
そう？やってみなきゃわかんないよ。
แต่ว่าไปมันก็ใช่อะนะ
やらないで後悔するよりも、やって後悔派の私としては、それだけじゃちょっと諦めきれないかな。
แต่ว่า ต้องพยายามก่อนแล้วก็ไม่อยากจะมาเสียใจภายหลังด้วยนะ
今回は諦めときなさい、ネプコ。下手に動いて失敗したら、
ยอมแพ้ซะเถอะในเวลาแบบนี้น่ะเนปโกะ
なおさらガードが硬くなるだけよ。そうなったら、私たちだけじゃなく、シアンたちにも迷惑をかけることになるわ。
ถ้าเราไปอย่างนั้นนะ ไม่ใช่แค่เราจะเดือดร้อนนะ ชีอันก็จะเดือดร้อนไปด้วย
もしかしたら、シアンからの仕事のおかげで鍵のかけらを見つけることができるかもしれないし、
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราไปทำงานให้ชีอันก่อนดีกว่า เพื่อจะได้รู้
この件はこの仕事が終わってから改めて考えましょう。
ข้อมูลต่อไปไง ถ้าทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยคิดกันต่อ
帰ったわ。っ
กลับมาแล้ว
て言っても、誰も迎えてくれるはずないか。
แต่ว่าก็ไม่มีใครมาต้อนรับฉันหรอกนะ
女神様、
ท่านเทพธิดา
公務以外の勝手な外出は困りますと何度も申しているはずですが。
ในเวลาแบบนี้ท่านไม่ควรจะออกไปไหนมาไหนคนเดียวนะ
もう名前すら呼んでもらえないか。
แม้แต่ชื่อก็ไม่ยอมเรียกงั้นเหรอ
自分の時間くらいどこで何をしようが私の勝手よ。
ฉันดูแลตัวเองได้อยู่แล้วนะ
それとも何？
และอีกอย่างมีอะไร
私を教会に軟禁しようとでもしているのかしら？お飾りはお飾りらしく座ってろっていうわけ。
เหมือน นายน่ะอยู่เฉยๆ เป็น ดอกไม้อย่างนั้นนั่นแหละ
そういうわけではありません。もし我々の目の届かないところで女神様の身に何かあっては。
พวกเราแค่เป็นห่วงท่านนะครับ
ふん。まあ、そういうことにしておいてあげるわ。
ช่างมันเถอะเรื่องนั้นน่ะ
で、私が留守の間に何か変わったことはあった？
แล้วตอนที่ฉันไม่อยู่เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
いえ、特に何も。
ไม่เลยครับ ไม่มีอะไร
特にっ
เป็นพิเศษ
てことは
เป็นพิเศษเหรอ
何かしらあったみたいね。
มีอะไรงั้นเหรอ
些細なことですので、女神様のお耳に入れるほどの内容は。
ก็ไม่มีอะไรที่ต้อง ทำให้ท่านต้องกังวลนะครับ
命令よ。
เป็นคำสั่ง
いいから話しなさい。
พูดออกมาได้แล้ว
実は
ที่จริงแล้ว
子供が3 名女神様に会いたいと教会に来た際に、
มีเด็กผู้หญิงมาถามหาท่านนะครับ
少々騒がれ。
私に会いに？
อยากจะพบฉันเหรอ
ああ、いえ、なんでもないわ。
อ้าว เปล่าไม่มีอะไร
で、その子たちはどんな子たちだったの？
แล้วพวกเด็กพวกนั้นล่ะ เป็นยังไง
ただの女の子が3人です。
หนึ่งในเด็ก3คนนั้นชื่อว่า
確かそのうちの一人がネプチューヌだったかネプテューンとかそんな名前だったような。
เรียกไม่ถูกอีกแหละ
え、
เอ๊ะ
もしかしてそれってネプチューヌじゃない？
หรือว่า
髪の毛が薄紫色で左右に跳ねてツンツンしてなかった？
เนปจูนนั่นเหรอ เด็กที่มีผมสีม่วงสว่างสว่างอ่ะ
ああ、そうそう、ネプチュ
อ๋อใช่แล้วครับ เนปจูน
ース。
あ
<laughs>
あなた、もしかして。
หรือว่านายพยายามอยู่ <laughs>
そのネプなんとかという少女ですが、
เนปอะไรสักอย่างนั่นแหละครับ
確かに見た目もそんな感じだった気がします。
知り合いどころの関係じゃないわ。
คนรู้จักของท่านเหรอ ไม่ได้รู้จักอะไรเป็นพิเศษสักหน่อย
私を訪ねてわざわざラステーションに来るなんて、一体何が目的かしら。
เธอมาหาฉันที่ลาสเตชันงั้นเหรอ
会いに行かれるんですか？
เกิดอะไรขึ้น
でしたら
รู้สึกว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ย
行くだけ無駄だと思いますよ。
どういう意味よ。
หมายความว่ายังไง
どうやらネプなんとかという少女は
รู้สึกเหมือนว่าเนปอะไรสักอย่างเนี่ยจะสูญเสียความทรงจำนะครับ
記憶喪失らしく、手がかりになるものを得るため女神様に会いに。
ก็เลยมาหาท่านเทพธิดา
記憶喪失ですって？
สูญเสียความทรงจำเหรอ
まさか、あの時の戦いが原因でかしら。
หรือว่าจากการต่อสู้ครั้งนั้น
その可能性は十分あり得るわね。
ท่านเทพธิดา
ノワール様？
もしもよ。
ถ้างั้น
仮に記憶が戻ったネプテューヌと戦って、今の私が勝てるかしら。
เนปโกะสูญเสียความทรงจำ ฉันอาจจะชนะเธอก็ได้
記憶のないネプテューヌなら、今の私でも、そして記憶がなくても女神を倒したとなれば、
ทีนี้ก็นำ
ラステーションでの私の権威を
พลังกลับมาให้ลาสเตชันได้สิ
取り戻せるかもしれないわ。よし、そうと決まったら早速ネプテューヌを追いかけるわよ。
ดีละ ตามหาเนปจูนดีกว่า โอ้เนื้อเรื่องแบบว่ายาวมาก โอเค เอ้ย รู้สึกว่ายูจะมี quest อยู่ใช่ไหมยังไม่ได้ส่ง โอเค เอามาส่ง quest กันดีกว่า ทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เย้ ยังไม่ได้เล่นสักที เอาตัวนี้ยังไม่ได้ คงต้องมาต่อกัน part หน้าละ ตอนนี้โอ้โห ค่าแชร์ของเราเพิ่มขึ้นมาก โอเค สำหรับ part นี้ยุ้ยก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยุ้ยด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงฝนเข้ามาก็ต้องขออภัยด้วย แล้วมาเจอกันใหม่ใน clip หน้านะคะ บ๊ายบาย